สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องแม่น้อยพารวยมื้อนี้แม่น้อยพารวยก็ได้เดินทางมา บ้าน แม่ทุ่มเนาะค่ะ มาตามตัวเลขนำแม่ทุ่มว่าแม่ทุ่มเพิ่นได้แนวทางแล้วไปงวดวันที่16นี้เนาะค่ะ แอดกับบ่ทันได้เข้ามาหาเล่าจักเทีย เล่าฝันแล้วไป กะมาเข้าไปฟังนำกันเนาะค่ะ ว่าแม่ทุ่ม เพิ่นฝันแล้วไปได้แนวทางโค้งสุดท้ายไปมือนี้ก็มาไปฟังแนวทางของแม่ทุ่มนำกันค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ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 สวัสดี
สวัสดีครับแม่ทุ่มครับ
FC เด้อทุกทุกคน FC ฟังยายสิฝันให้ฟังเอาสิวันนี้ท่านทุกฟังเด้อ FC เด้อ
เอาฟังเด้อพี่น้อง ฟังแม่ทุ่มเล่าสีเล่าความฝันให้ฟังป่านฟังนิยายเด้อพี่น้องเอาฟังเข้าไปพร้อมกันค่ะ
เออ อันฝันว่าอันได้เข้าไปในป่า เข้าไปในป่าแล้วไปเห็นขอนมันสูงสูงเพียงหัวพุ่นเนาะเพิ่งเดิงอยู่โอ้ย บ้านนี้ก็เลยก้มซ่องเข้าไปแล้วไปเห็นเห็ด
อืม
เห็ดบด
เห็ดกระด้างนี่แหละเนาะ
เห็ดบดเห็ดมันบ่ทันด่างมันบดอยู่
<laughs>
อันด่างแล้วมันแห้ง
โอ้
อันนี้มันพ่อแกงมันอ่อนอยู่แล้ว
มันอ่อนอยู่
เออ
เป็นเห็ดบด บ้านนี้ก็ได้เดมือไปสิเขาไปเก็บสิเขาไปเอาย่านคนมาเห็น
เอา
จ้ะ
ไปแล้วหั่งต่อไปหั่งบักใหญ่บาดนี่
อ่า
เออเศร้ามือไปยังสิแม่มันเราแตกวื้อออกมายังสิมาตอดคนเนาะ มันหลบบ่ตอดโอ้ยจะตอดผู้ขาเด้อผู้ขามาหาอยู่หากินมันก็ตอมมดน้ำหัวน้ำตนน้ำโต
อืม
ฮอดบ่ตอดจักแม่
จ้ะ
บัดนี้ได้ยินเพิ่นว่าพ่อแม่เพิ่นว่าเนาะ เพิ่นว่าต่อตอดบดหั่งเพิ่นว่าตายคาที จะตอดผู้ขาเด้อผู้ขามาหาอยู่หากิน บาดนี้อันรถบินขึ้น ตอนนั้นเราบินขึ้นอันตาแรกแรกมันยังนี่เหลียวหาหลานสิฝากเงินไปทำบุญน้ำเพิ่น มันละบินขึ้น บินขึ้นเราสิเฮ็ดก็บ่ได้แล้วย่านเนาะย่านหลายย่านแห้ง
ฮอดบ่ได้ฮอดเห็ด
บ่ได้ฮอดเฮ็ดย่านต่อ
จ้ะ
บาดนี้ก็เลี้ยวขึ้นจังซี่ หั่งหมูแดงหั่งบักใหญ่บาดนี้ หั่งหมูแดง
จ้ะ
มาเร็ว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 มา
หั่งบักใหญ่ บาดนี้อันมันหั่งหมูแดงจังใดหั่นนี่ว่าซั่น
แน่
บาดนี้อันก็ได้เหลียวเบิ่งบาดนี้ มันว่าหั่งบักใหญ่เนาะ พอถังสีนี่มันเราเป็นคู่โคตรนด อันเหลียวเบิ่งมันเพิ่นอยู่หัวเจ้าของบาดนี้นี่อยู่หัวนี่
อ่า
แม่นพญานาคมาอยู่นี่ตะเหิงบาดนี้ว่าซั่น หั่งมันแดงอยู่ข้างเพิ่นน่ะหั่งใหญ่
คู่คนนนนั่นแม่นพญานาคแม่นบ่จ้ะแม่นแม่ทุ่ม
นาคพญานาค
โอ
แต่ว่ามันไปน้ำหลังเพิ่นนี่แหม่ไปน้ำหลังเพิ่นนี่แหม่
้ จ้าไปน้ำแผงหลังเพิ่น
ไปน้ำแผงหลังเพิ่นนี่แหม่
อุดหลูดอยู่
โอดหลวดตั้งแต่หัวหอดหางหางอยู่คุณหัวคุณ
ทางมดแดงกระสุดคือกัน
ไปสุดคือกัน
โอ้ย
อัน หั่งไงอุ้มลุ่มนี่อยู่ข้างเพิ่น
จ้า
บาดมันเลยเกี่ยวขึ้นข้างกับงอนมาสิอูดหลุดไปเลยเลี้ยวมาครับโอ้หัวกูตัวนี่เพิ่นมาอยู่นี่ตะหึงว่าสั่น ห้างมดแดงได้ท่วงในฝันป้าขึ้นแต่มีไข่แต่ว่าสั่น มันเป็นอันนั้นขาวๆเนาะมันไข่เนาะ
จ้าเยื่อขาวๆ
เกี่ยห่อขาว
แม่นนั่นล่ะ ป้าจะเป็นแต่มีไข่แต่ว่าสั่นอันคิดในฝันนะ
จ้า
ก็เลยได้แต่เหลียวเบิ่งเนาะป้า ที่โทษมันเพิ่นมาอยู่นี่ต้องหึงว่าสั่น แต่ว่าหางบ่ติง
จ้า
ฮอดบ่ติง อันปากอ้ายุงสั่นล่ะ อันห้างมดแดงก็ยุงสั่นล่ะอ้นต้นยุงสั่นล่ะ
อืม อ๋อ
มันก็ไปมันก็เกี่ยวขึ้นมาทางนี้มันก็ไปอูดหลูดพุ่น สุดหางคนสุดหัวพุ่น
จ้า
โอ้ยฟองยัด
หัวเพิ่นมาทั้งพี่บ่
หัวอยู่นี่บนข้างอย่านั่ง
โอ
นี่
้
หัวเพิ่น
อืม
ห้างมดแดงอยู่นี่มันอูดหลูดพุ่น มันบ่เป็นบ่ได้เป็นห้างเป็นห้างดิ
อืม ไป
เป็น
เป็นอูรูดไป
น้ำโตแล้ว
ๆยาว
ไป
เลยเป็น
ไปเลย
เลยเออยาวๆไปเลย
ยาวไปเลย
น้ำแผงหลังเพิ่น
น้ำแผงหลังเพิ่นน่ะไป สุดหางเพิ่นเลย
จ้า
ต้องย่านบัดนี้จักสิออกทางไหนทางนี้ก็ย่านต่อบัดนี้
อืม
ก็รถจะเดือด บ่จะเดือดจังได๋เพิ่นละหลังข้างเพิ่นสิไปใส่บาตรแล้วเนาะ
ได้เวลา
ฮะ
ได้เวลาตื่น
มันก็ คือซ้ำเศร้าคักแต่ซ้ำเศร้าโอ้ยเดี๋ยวเว้าซะ มันละฝันซ้ำเศร้าเอาคักเอาแน่โพดเว้ยเนาะกลางคืนมันนอนบ่หลับบ่มีหยังดอก
อ่า
จ้า
นอนบ่หลับก็รถฝันซ้ำนั่นล่ะ
ตีเป็นตัวเลข
ตีเป็นตัวเลขก็แล้วบาดนี้บ่รู้จักที่บาดนี้
เป็นตัวใดหันปาที่นี่
เอาแม่ทุ่มสิตีว่า
อืม
สิตีว่าจังใดละบาดนี้
จังได น้ อวัน
ต่อห้างต่อ
ฮะ
พญานาคกันยังสิเป็นเกล็ดย่างเกล็ดก็สิย่างคือเก่าดิบัดนี้เนาะ
เออแต่ว่าใจไปยังคือมัก1771อยู่คือเก่า
เอา
ใจว่าถิ่มจักเม็ดเดียวนี่ว่าสินำตัวเก่านี่
1771มันบ่ค่ะมันแต่ว่ามักตัวนั้น
แม่ มักตัวนี้
แต่พญานาคนี่ก็สิเป็นเจ็ดอยู่คือเก่า
เป็นเจ็ดห้างมดแดงก็เป็นหนึ่งไป
เป็นยาวอูดหลูดไปน้ำแผงหลังเพิ่
เป็นยาวไปน้ำหลังเพิ่นนะ
โอ้เรา
นจนสุดหางเพิ่
โอ้แม่ทุ่ม
แม่
น
ตีเป็นเกล็ดหนึ่งหนึ่งเกล็ดคือเก่า
แต่ว่าอัน เพิ่นบ่ไปจังซี่ดิ
โอ
เนาะ
้
เพิ
เราเป็นซื้อ่เอียด
เพิ่น
นไปจังซี่
เลียด
โอ้เพิ่นสิเป็นอันเป็นคืออัน คลื่นน้ำนี่
แม่น
จ้ะ
ห้าง
หลังเพิ่น
ห้าง ห้างก็สิเป็นห้าตัวบัด
หาก็หาท่อนตัว
571
571
571
เออ <laughs>
571 671บ่หือ
ก็แล้วแต่พี่น้องสิตีเนาะแต่ว่า
จังว่า
เขียนไว้นำในเด้อ
แต่ว่าฝันแปลกดีดิแล้วบาดนี้อัน ปีนั่นเนาะปีนั่นฝันว่าอันเห็นห้างหมูแดงในเฮียนเจ้าของบัดนี้มันอยู่นอกบ้านเนาะ
ค่ะ
อืม
เห็นห้างหมูแดงยาวๆจังสี่ล่ะ
จ้ะ
อืม
อันอยู่ในเฮียนเจ้าของ ขั้นเอาสามตัวก็จะได้สามตัวเอาแต่11 มั้นออกบ้านเลขที่ทั้งสามตัวเลย
โอ โอ
เอ้างวดนี้กั้บบ้านเลขที่
แต่ว่ามันหันอยู่ในบ้านติ
แต่ว่าอยู่ในบ้านแต่กี้
แต่ว่าอันนั้นมันอยู่ในบ้าน
จ้ะ
อันนี้อยู่หัวบ้าน
อันนี้อยู่หัวอยู่นอกบ้าน
โอ
โอ้ยสิตีว่างไหน
้
จักสิตีว่า
เนาะบ้าน
เอาก็เขียนบ้านเลขที่ลงไปนำ 211
จังใด บัดนี้อันเที่ยวอันฝันอยู่ในเฮียนนั่น ว่าห้างมันแต่อยู่ในเฮียนห้างยาวๆคือกันล่ะไปสุดห้องเฮียนน่ะ
อืม โอ
ก็ตีใส่เลขบ้านที่เลขที่บ้านเจ้าของเพิ่นไปซื้อสองตัวหนึ่ง
้
อืม
ไปซื้อ11 2112มันออก 211
มันออกหยังอันนี้แม่ทุ่ม
อื
อื
ม
ปีนั่นหลายปีแล้วตั้งแต่มาอยู่ใหม่ๆคุณ
ม
จำได้ติ
จำได้พอตู่คำพันมาปั่นคันแท้ให้ปูเสียงหน่อยอยู่นี่ ปีปูเสียงหน่อยมาอยู่น้ำยายนี่ปั่นคันแท้อยู่นี่ ตู่คำพันแลนไปซื้อ เลขใกล้สิออกแล้วแลนไปมันผู้ใดขายให้เราเราได้อีหลีก็ยังว่า
อืม
เราไปซื้อนะ
ตัวใดก็ละหึตีว่า แม่ทุ่ม
571
แม่ทุ่มแล้วมัก71
เออมัก71มักเลขสองตัว
มันมีห้างเด้
บัดนี้สอพระโชค
มักหา
ว่า
มันมีห้างเด้
เป็นห้างสอพระโชคเลยว่า
เป็นห้างหาห้างหก
571
อ่า
เอา571เนาะค่ะ
พี่น้องไปจับเอาล่ะ
อันท่องไว้คู่มือคู่มือย่านหลงย่านลืม อันโทรหาก็โทรบ่ได้
อย่าลืมความฝันที่แม่ทุ่ม
อันกับโทรศัพท์นี่ก็ว่าปานหมาเฝ้าขลามมาโลด
อันมันตัวเลข
ติดต่อกันก็บ่ได้
57 75 71
ตัวเลขความฝันเนาะค่ะ
นี่ล่ะความฝัน
571
โอ้
57 51 71
71นั่นคือตัวเน้นตัวนั้น
ตัวเน้นตัวนัก
ที่แม่ทุ่มชอบ
สอพระโชคตีหัวเป็นหาบ่ค่ะ
ห้าง
เทิงห้างครับ
ห้างหมดแดง
ห้าง
เทิงห้างเทิง
ห้าง
ห้าง
หัว
มดแดง
มดแดง
อืม
แล้วก็อยู่หัวเนาะปูอยู่หัว571 671เนาะแต่ว่า671บ่ได้เขียนลงพี่น้อง
เอาไปยังให้พี่น้องเตียวเด้อครับ
เออให้ FC ตีเอา
ความฝันของแม่ทุ่ม
โลดเด้อ ครับ กันบ่แม่นก็จะสิว่ากันนี่คือความฝัน
ครับแม่ทุ่ม
ลูก
อ่า
อนุญาตขออนุญาตบอกให้เพิ่นฟังนะครับ
ฝัน อันฝันอัน เห็นห้างมดแดงอยู่หลังพญานาค อยู่น้ำหัวเฮียนนั่น ห้างยาวๆตั้งแต่หัวสุดหาง ห้างยาวๆห้างใหญ่ๆไปตามหลังนาค
ตามแผงหลังเพิ่น
ตามแผงหลังเพิ่น อยู่หัวสวนหั่น ที่สิตีเป็นตัวใดก็ตีเอาห้างมดแดงห้างยาวๆห้างแรกน่ะอยู่ข้างว่าห้างใหญ่
ห้างอยู่ข้างก็มีบ่แม่ทุ่ม ห้างไงห้างเข้า
ห้างเข้าน่ะอยู่ข้างนาค วันนี้มันก็เลยเกี่ยวขึ้นไปทางกะงอน
เกี่ยวขึ้นไป
เกี่ยวไปทางกะงอน
กระงอนแล้วก็ไปตาม
ไป
สันหลังไปเลย
ตามสันหลังไปเลย
จนสุดหางปั๊บมันบ่จ้ะ
จนสุดหาง
น้องตีเอาเด้อพี่น้อง
อย่ามาฝันแนวใดอย่าฝันว่าจังสัน
แม่ทุ่มคือฝันแปลกฝันเป็นตาเป็นเงินเนาะ
ฝันแปลก เป็นจะเป็น
ฝันเป็นตา
เลขเป็นจะเป็นเงินอยู่
แมน
เนาะ
แมนจ้ะ
คันตามฝันจังซี่แม่ทุ่มเคย โชคเคยหมานบ่ครับเคยฝันลักษณะแบบนี้
เคยฝันปี นั้นปีมันอยู่เฮียนใหม่ๆนี่แต่ว่ามันอยู่ในเฮียนอันนี้มันอยู่นอกบ้าน อันนี้มันอยู่ในบ้าน ออกบ้านเลขที่เจ้าของหมดทั้งสามตัวเลยไปซื้อเอาสองตัวไปตัดสองตัว
อืม
เอาเขียนบ้านเลขที่นะลงน้ำในแม่ทุ่ม
ออกมาออกสามตัวตรงๆเลย
เริ่มเขียนบ้านเลขที่ขออนุญาตเด้อแม่ทุ่ม
ลืมเขียนบ้านเลขที่จ้า ขออนุญาตไม่เนี่ยค่ะ เขียนไม่เนี่ย
แต่ว่ามันอันนี้มันอยู่เนาะต่อกับต่อบ่ตอดมันบินขึ้นห้างวัดบ่ตอดจักแม่มาตอม
จ้า
อืม
ซื่อๆตอมแล้วก็บินขึ้น
อืม
คือหูโพดต่อกระได
ต่อกับต่อหูที่แม่ทุ่ม
ต่อกับต่อหูจับตั้งแต่หัวฮอดเอวคุณบ่ตอดจักตัวมันจะบินขึ้นเบิด
ครับ
จังไฟเดียวเดี๋ยวมาเห็นอันห้างมดแดงกับหน้ากับ
ฟันอยู่ในตอเดียวกัน
อันเดียวกัน
โอ้
เหตุการณ์เดียวกัน
เหตุการณ์อันเดียวกัน
คืนเดียวกันพร้อม บ่แม่ทุ่ม
แมน
ครับ
อันที่แรกย่างเข้าไปไปเห็นห้างตอไปเห็นเห็ดก่อน ไปเห็นเห็ดอันเห็ดบด พวกสิไปเก็บเห็ดบดตอแตกห้างออกมาบัดนี้
อืม ครับ
ห้างตอห้างบอกใจทอกระตาหมากนี่
อืม
บินมาตอมหัวหอดเอวคุณ มาไตซื่อ โอ้ยอย่ามาตอดผู้ขาเด้อผู้ขาอัน มาหากินหาอยากว่าสั่น บัดนี้อัน ในฝันคือย่านได้ยินแต่พ่อแม่เพิ่นว่าอันคันต่อตอดเบิดทางเพิ่นว่าตายคาทีว่าสั่นอย่ามาตอดผู้ขาเด้อย่านบัดนี้เพิ่นละบินขึ้นเบิดขึ้นห้างของเก่าเลย
เพิ่นย่านติ
โอ้ย
บ่ตอดจักตัว
ปานบอกได้ติ
ปานบอกได้ใส่ฟัง
คือจังครับ
บัดนี้
ฝันคักฝันแน่โพดเนาะ
จักสิออกไปทางใดบาดนี้บ่มีปองสิออกบัดนี้ย่านต่อเด้ เลยเหลียวหันไปจังซี่แล้วก็เห็นห้างมดแดงอยู่หั่น
ที่แรกว่าท่านได้เห็นปูพญานาคบ่เห็นแต่ห้างมดแดง
บ่ เห็นแต่ห้างมดแดง
จ้า
อันโอนต้นอยู่ โอ้ห้างมดแดงใหญ่ตัวนี้ว่าซั่น
อันอ้นต้นนี่แม่นอยู่ข้างเพิ่น
อยู่ข้างเพิ่นแต่ว่าตอนแรกบ่ทันเห็นดอก
จ้า
เดี๋ยวไปเดี๋ยวมาแล้วเอาห้างมดแดงจังได๋มันก็เป็นโคตรโลดไปสุดหัวว่าซั่น บาดนี้เราเขียวเงาเงาอุยป้าดพญานาคมาอยู่หัวจะหึงเลยวางสิเนาะ ห้างมดแดงเราไปตามอัน
ตามหลังเพิ่น
ตามหลังเพิ่นน่ะ นั่นล่ะเป็นคลื่น ไปตามหลังเพิ่นนั่นล่ะ นั่นล่ะเป็นซั่นล่ะ ไปตั้งแต่พี่แล้วนะข้างยานั่งสุดหัวคุณ
ครับ
นั่นล่ะก็ฝันวางซั่นล่ะห้างมดแดงมันห้างน้อยๆนี่ข้างหลังเพิ่นก็ได้ห้างบักใหญ่
ครับ
ค่ะเพิ่นก็
ครับ
เป็นเกี้ยขาวๆว่าโอ้ยในฝันเนาะ
ครับ
คือมีแต่คือสิเป็นแต่มีไข่แท้คือเป็นแต่ไข่แท้ว่าซั่น
จ้า
ทั้งย่าน
ทั้งอย่าง
ทั้งย่านทั้งด้านทั้งนี้ก็ย่านตอนหลุมใส่อีกทั้งย่านอัน นั่นย่านอันย่านเพิ่นย่านเพิ่นย่านพญานาคน่ะ
พญานาค
หดอยู่ มันจะเดินขึ้นโอ้ยเพิ่นว่าลางข้างเพิ่นสิไปใส่บาตรแล้ว ว่าเพิ่นสิไปบิณฑบาตฝันซ้ำซ้
ฝันซ้ำเศร้า
เอาถ่ายคลิปนี่แม่ทุ่มมีหยังสิฝากถึงพี่น้อง FC ก็ได้เด้อครับ
กะ FC กะ คือยายฝันนี่ล่ะยายทุ่มฝันวางท่านละสิตีว่าจังใดก็ตีเอาเด้อ FC เอ้ย อันแต่ว่ายายนี่มัก1771มันคือบ่ อันกันบ่แม่นบ่คิวก็อย่าว่ากัน เพราะว่าอันมันก็อันนี้หลายงวดแล้วเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าฝันนี่ฝันดีโพด
เคยฝันมาแล้วแล้วก็ถือออกบ้านเลขที่211เลยตีแม่ทุ่ม
ออกเต็มๆเลย เคยฝันเห็นทางมดแดงยาวที่ตามห้องเฮียนน่ะ
ฟัง
เคยฝันออกบ้านเลขที่เจ้าของ อันนี้มันทางมดแดงเคยฝันน่ะมันอยู่ในเฮียน มันบ่ได้อยู่นอกเฮียน
แต่ว่าห้างเงาคือกันสุด
ทางยาวกันสุดห้องเฮียนเลย ทางยาวคือกัน ออกบ้านเลขที่เจ้าของเต็มๆเลย
211เลยเนาะ
คันไปตัดเอาเที่ยนั่นก็ตัดซื้อสองตัวแนวก็บ่นั่นปานใดจังซี่นะ
จ้ะ
บ่ทัน
บ่คันได้มักเลข
บ่ทันได้มักเลขคักปานใดนั่นล่ะก็เป็นจังซี่ล่ะ FC เอ้ย
ให้พี่น้อง FC ไปวิเคราะห์เอานะครับเนาะ
เออเพิ่นวิเคราะห์เอา
คันมักคันชอบก็
เออ
จังค่อยซื้อตามแม่ทุ่มเด้อค่ะคันบ่มักก็
ผ่านไป
เลื่อนผ่าน
จ้ะ
แม่ทุ่มแล้วก็ฝันนี่คือความฝันของแม่ทุ่ม มาฟังฝันป่านฟังนิทานพี่น้อง เราคือฟังเราคือจือความฝันเราได้ดีโพด
โอ้ยท่องไว้คู่มือยันลืม ยัน YouTube มายันจื่อบ่ได้
ครับเอาก็ขอบคุณแม่ทุ่มหลายๆเด้อครับสำหรับแนวทางมื้อนี้ครับ
จ้า
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ